อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่หนึ่งนะครับ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมง อ่า เจ็ดโมงสี่สิบนาทีนะครับนี่ เพิ่งรดน้ำตอนเช้า เนี่ย ต้นเนี้ยมันมี มันมีสีนี้นะ เดี๋ยวจะบอกก่อนต้นที่เจ็ดสิบ เนี่ย มีสีนี้นะ นะครับ แล้วก็มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะ นะครับนี่ นะครับ มีสามสีนะ ต้นสวยด้วย ครับ เจ็ดสิบเอ็ดนี่ระฆังทองนะ เจ็ดสิบเอ็ดนี่ทรงสวยมากนะครับนี่ ต้นใหญ่ทรงสูงเป็นไม้ทรงสูงใหญ่เป็นไม้แนวบอนไซ เจ็ดสิบสองนี่ก็มีสีสีมีแสงจันทร์ มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์อยู่ตรงกลาง อันนี้สีอีกสีหนึ่งกำลังมา อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะ นี่ก็มีสีสีโขดใหญ่มาก เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสองเนี่ยนะครับ สามต้นเนี่ยสองพัน นะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสองเนี่ย สามต้นเนี่ยสองพัน นะครับ ต้นเดียวแปดร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยใช่ไหม สามต้นเนี้ยสองพันนะ ขายสองพัน ไม่พอนะ แถมแดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่ง แถมฟรีฟรี ให้ฟรีฟรี สั่งก่อนได้ก่อน ไม่ส่งฟรีนะครับ ค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับ ขอค่าส่งร้อยหนึ่ง ก็เมื่อเมื่อเมื่อคืน ก็เนี่ยที่ลงคลิปตอนเช้ามาตรงนี้เลยก็คือ เมื่อคืนน่ะ มีคนมาต่อบางโตอ่ะ สี่ต้นเนี่ยที่บางโตให้สองพันเนี่ย แล้วขอค่าส่งร้อยหนึ่ง ก็บอกว่าส่งฟรีได้ไหม ค่าส่งสี่ต้นเนี้ยมันประมาณร้อยเก้าสิบห้าบาท หรือสองร้อยห้าบาท นะครับ บางโตก็ขอค่าส่งร้อยหนึ่ง เพื่อเพื่อที่จะได้ไป แค่ร้อยหนึ่งอ่ะ ให้บางโตเถอะ นะครับ บางโตไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้ากระเป๋าหรอก บางโตไปให้ค่าส่ง แล้วบางโตก็ต้องออกค่าส่งให้พี่ๆเพื่อนๆอีก เพราะนั้นเนี่ยมันเล็กน้อยมากนะครับ บางโตถึงบอกว่า บางอย่างบางโตเล็กน้อยมากอ่ะ ขอบางโตเถอะนะ พี่ๆเพื่อนรวยจะตาย มีตังกันเยอะแยะ ให้บางโตร้อยครึ่งร้อยอ่ะ นะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก จะมานั่ง ถ้าไม่ได้ตรงเนี้ยไม่ได้ส่งฟรีก็ไม่เอา ก็ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไร บางโตไม่ว่าหรอกนะครับ บางโตสตังค์น้อย ถ้าบางโตรวยๆอย่างพี่ๆเพื่อนๆเหรอ โอ้ยถูกกว่านี้อีก นะครับ สมัยก่อนที่บางโตมีตังค์มีอะไรเยอะหน่อยอ่ะ เออ ฟรีเฟอร์ยังแจกเลย แจกกระจุยกระจายไปหมด ซื้อซื้อต้นแถมต้นยังมีเลย ตอนนี้บางโตไม่ค่อยมีสตังค์ บางโตก็เลยไม่ค่อยได้แจกอะไรใครนะครับ ตอนบางโตมีสตังค์มีอะไรดิ ใครที่ซื้อไม้บางโตอ่ะ เห็นป่ะ แจกมั่ง แถมมั่ง อะไรมั่ง ส่งฟรีมั่ง กระเลวกระลาดไปหมดแหละนะครับ มันเลยไม่ค่อยมีสตังค์ทุกวันนี้ไง คือให้อย่างเดียวอ่ะนะครับ นี่บางโตไม่ค่อยมี ก็เลยให้บางโตละกัน นะครับ เนี่ย สวยมาก สวยมาก สวยจริงนะ สี่ต้นเนี้ยขอสองพัน ส่งฟรี โอ้โห สุดยอดแล้ว แล้วก็เมื่อวานนี่ เนี่ยที่บางโตขายเนี่ย คือตอนนี้จะมีคนต่อราคาบางโตเยอะเพราะว่าบางโตถึงไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะเพราะว่าพอบางโตขายราคาถูกแล้วมันจะมีคนต่อราคาลงไปอีก นะครับ มัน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 ก็บางโตก็ไม่เข้าใจ logic ไม่เข้าใจตรรกะ สามต้นนี้พี่ทีธีรพงษ์เอาไปแล้วนะสามต้นตรงนู้นนะ พี่ธีรพงษ์เอาไปแล้วนี่พี่ธีรพงษ์ไม่ต่ออะไรเลยมาถึงก็เอาเอาเอา นะครับในขณะที่อีกหลายคนมาต่อต่อแบบต่อลงน่าเกลียดบางโตก็ไม่อยากจะอะไรมากยิ่งบางโตขายถูกยิ่งโดนต่อราคา นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับบางโตก็ยังขายถูกอย่างนี้แหละนะครับก็อันไหนไหวบางโตก็บอกไหวอันไหนไม่ไหวบางโตก็บอกไม่ไหว เนี่ยเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองตอยักษ์ต้นเนี้ยต้นสวยต้นใหญ่มากเลย เนี่ย ขอแค่สองพัน ขอแค่สองพันค่าส่งร้อยหนึ่งต้นใหญ่ต้นสวยมาก เนี่ย มีรอยตรงนี้น้อยเดียวเนี่ยขอแค่สองพัน ค่าส่งเอามาร้อยเดียว สวยใหญ่แล้วก็ต้นนี้เนี่ย ขอสองพันห้าไม้เพิ่งยกโขดเริ่มเลยเมื่อวานแต่งแต่งรากที่มันรกมากจะได้เห็นโขดชัดๆเนี่ย ขอสองพันห้าต้นที่ห้าสิบหก เนี่ยขอสองพันห้าค่าส่งร้อยเดียวต้นเริ่มเลยนี่กระถางสี่ปี๊บนะ นะครับดูดิเครื่องปลูกบางโตนี่แม่ง แจ๋วจริง ต้นไม้ก็พยายามจะขึ้นไอไอวัชพืชอ่ะโอ้ยต้นไม้กินแล้วโตเร็วนะครับเครื่องปลูกบางโตใครจะเอานั่นน่ะ นะครับมีนะเครื่องปลูกนะใครจะเอาสั่งได้เลยชุดหนึ่งอ่ะปันไปสี่ถุงสิบกว่าโลอ่ะ นะครับค่าส่งร้อยสามสิบห้านะครับชุดหนึ่งสี่ถุง เอาสองร้อย รวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะเครื่องปลูกบางโตเครื่องปลูกบางโตไม่ได้ว่าเอาไปใส่เต็มเต็มกระถางนะไม่ใช่ ข้างล่างอ่ะเป็นกับมะพร้าวสับเล็กล้วนๆ เครื่องปลูกบางโตไว้โรยข้างบนอย่างเดียว นะครับเพราะว่าทำไปนี่แน่น เครื่องปลูกบางโตอ่ะมีทุกๆอย่างอยู่ในเครื่องปลูกแล้วนะไม่ใช่ว่าเอาไปกำกับปุ๋ยอะไรเพิ่มนะไม่ต้อง ปุ๋ยขี้ไก่ฮอร์โมนเร่งรากไคโตซานทุกอย่างอ่ะนะครับมีปุ๋ยที่บางโตผสมเองด้วยนะมีปุ๋ยเคมีปนไปด้วยเพราะไว้สตาร์ทไม้ให้ไม้มาเร็วๆก็จะใส่ในเครื่องปลูกไปเอาไปปลูกไม้ไม้เล็กเพาะไม้ไม่ได้นะเพราะว่ามันแรงเกินเดี๋ยวมันเน่าหมด นะครับมันแรงเกิน เพราะนั้นเครื่องปลูกบางโตเอาไปโรยบนนะครับข้างล่างอ่ะพี่ๆเพื่อนๆต้องซื้อกับมะพร้าวสับเล็กลงข้างล่างให้เต็มกระถาง แล้วก็เอาเอาต้นไม้ลงแล้วก็เอาเครื่องปลูกบางโตโปะบนเท่านั้นเนี่ยโปะบนเท่านั้นนะครับเพราะมันอนุพันธ์เยอะจัด บางโตไม่ได้ไม่ได้ทำห่วยๆไปนะ นั่นเนี่ย ที่บางโตขายก็คือของที่บางโตใช้เนี่ยแหละ นะครับเนี่ยบางโตมีผลงานอยู่เนี่ย จะจะ บางโตไม่ได้ขายของอย่างเดียวอ่ะบางโตต้องเอาเนี่ยมันต้องมีผลงานก่อนถึงจะขาย นะครับแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่เพชรลดามีนะใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่เพชรลดาก็ สองถุงสามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับค่าส่งก็ร้อยสามห้าเห็นเห็นเห็นกันเนาะ ร้อยสามห้าร้อยยี่ห้าอะไรกันนั่นน่ะ นะครับ ค่าปุ๋ยก็สามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับมีใครจะสั่งสั่งได้เลยให้แล้วจะได้อย่างนี้นี่มีผลงานไม่ได้สักแต่จะขาย นะครับบางโตไม่ได้ขายของแบบเขาให้มาก็ขายเอากำไรไม่รู้สี่รู้แปดรู้หารู้เหวขายได้ตังค์อย่างเดียวก็พอไม่ใช่ของบางโตต้องใช้จนเห็นผลผลิตชัดเจน ถึงจะขาย นะครับนี่ของแท้ของแท้ อันนี้แม่ต้อยเอาไปแล้วนะครับ เมื่อเช้ามาแต่เช้าเลยถามว่าตรงนี้ยังอยู่ไหมแม่ต้อยเอาไปแล้วสั่งก่อนได้ก่อนนะครับไม่มีจองไม่มีกักให้ใครนะครับนี่ กิ่งตอนราชินีสายคงประทานเนี่ยต้นนี้พันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง ใครจะเอาทักมาสวยด้วย นะครับ ก็เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น สั่งต้นไม้ก็ข้างล่างนี้เลยครับช่องคอมเมนต์ ไลน์ แอท Little Garden ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยฝากกด repost แล้วก็อะไรนะ อะไรอะอะไรอะ repost หัวใจให้บางโตด้วยใน ในใน ใน TikTok นะครับฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยนี่เจ็ดสีในต้นเดียว จาก ห้าพัน อ่ะขอ สองพันห้าร้อย ค่าส่งสองร้อยเนี่ย ขายปล่อยออกไปเลยนะครับนี่ต้นที่ห้าสิบหกทับหนึ่งเนี่ย ขอแค่ สองพัน ดอกสวยด้วยอันนี้เห็นแล้วนะดูต้นใหญ่ๆอยู่ในกระถางหกปี๊บ สวย สี่สีในต้นเดียวโอ้ อันนี้จาก ห้าพัน ขอ สองพันห้าร้อย ค่าส่งร้อยเอ้ยค่าส่งสองร้อยอันนี้มันใหญ่ นะครับ ดูไม้ไซส์กระถาง สองปี๊บดิ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็นไกลๆนี่เลยจะรู้เลยต้นมันใหญ่นะครับมองใกล้ๆดูไม่รู้เรื่อง เนี่ยดูดิ ขายเหมาขายปล่อยขายถูกต้นเดียวแปดร้อยอ่ะ อันนี้มันบางตัวต้องหันหลังให้แดด เพราะว่าถ้าเราหันหน้าสะท้อนแสงมันมองไม่รู้เรื่องเนี่ยต้นที่หกสิบเจ็ดเนี่ยมีสี่สีดูทรงดิอันนี้เห็นข้างหลังไม้นะ นี่ดูทรง ข้างหลังไม้สวยไหม นี่ดู นี่ หกสิบหกนี่ก็มีอันนี้มีห้าสีดูดิทยอยมาแล้วนี่ อันนี้มีห้าสีนี่ นี่ นี่ นี่มีระฆังทองนี่อันนี้มีห้าสีนี่หกสิบหก ต้นนี้หกสิบหกนี่ต้นละแปดร้อยนะ สองต้นพันห้าสามต้นสองพันค่าส่งก็อย่างละร้อยนี่ อันนี้หกสิบห้าเป็นแดงอุดมทรัพย์อันนี้ตอลีลาสวยมาก อันนั้นหกสิบสี่อันนี้มีสามสีในต้นเดียวกิ่งก้านสูงไปหน่อยนะครับต้องตัดทดอีกหน่อยหรือใครชอบแบบนี้ปล่อยเลยนะเดี๋ยวมันจะพุ่มมันจะใหญ่กว่าต้นพอพุ่มใหญ่กว่าต้นแล้วต้นไม้มันจะเป็นต้นเป็นต้นใหญ่สูงใหญ่เพราะโขดโขดมันพอมันมันเย็นนะโขดมันจะเบ่งตัวเร็วนี่หกสิบห้า นะครับ พวกนี้ต้นละแปดร้อยสองต้นพันห้าสามต้นขอสองพันค่าส่งร้อยเดียว นะครับ ห้าสิบสาม วันนี้น่าจะได้เห็นดอกแล้วรอบบ่ายบานช้าเพราะกลีบดอกมันใหญ่ ชั้นเดียวดูทรงดิ สวยไหม เนี่ย ห้า เนี่ย ทรงสวยมากเลยต้นใหญ่ห้าสิบสาม นี่ไงต้นที่ห้าสิบเจ็ดขอแค่สองพันลดไปแล้วห้าร้อยขออีกไม่ไหว ต้นใหญ่มากอยู่ในกระถางหกปี๊บนี่ยังไม่ได้ยกเลยนะไม้ตอขุดนี่ดอกตัวนี้ อย่างสวยอ่ะ ต้นใหญ่เนี่ย ไซส์เนี่ยปกติมันจะขายอยู่ที่สี่พันนะ ถ้าเอาตรงๆเอาจริงๆเอาเรื่องจริงนะเพราะมันหกปี๊บลากอันนี้ยังไม่ยกเลยนะนี่เห็นรอยไหมรอยยกมีนิดเดียวนี่ยังไม่ยกนะ ไม่ยกเลยแหละนะครับยกขึ้นมาอ้าวเดี๋ยวจะบอกไม่ยกก็เวอร์ไปนี่นี่ยกขึ้นมาประมาณนิ้วเดียว เพราะไม้มันเพิ่งขึ้นไม่ค่อยอยากจะยกเยอะ พอมันยกเนี่ยมันสวยก็จริงมันเห็นรากเห็นอะไรเยอะสวยโอ้โหรากมาเต็มแต่ว่าไม้มันจะโตช้าเพราะว่ามันต้องเซ็ตตัวเยอะแต่ถ้าหากเราไม่ยกเลยเนี่ยให้รากมันกินให้เต็มที่ต้นมันจะเบ่งตัวเร็วแล้วพอมันเต็มกระถางแล้วเรายกเนี่ยมันจะได้แบบนี้เลย พอมันยกแล้วมันใหญ่เลยไงมันใหญ่อยู่มันใหญ่จากใต้ดินแล้วอ่ะ มันใหญ่จากใต้ดินแล้วอ่ะพอยกแล้วมันเห็นชัดเลยไงแต่ถ้ายกแบบยังไม่ใหญ่เนี่ยมันช้า มันช้าในนี้ก็คือว่ามันต้องมานั่งลำเลียงอาหารมันต้องมานั่งเบ่งตัวร้อนๆอ่ะบางทีบางทีต้นไม้มันร้อนมันก็ไม่เบ่งตัว นะครับนี่ จากสี่พันอ่ะเหลือสองพันค่าส่งสองร้อยอ่ะ โอ้โห ให้บางโตเหอะ อันนี้ต้นละแปดร้อยค่าส่งต้นละร้อย อันนี้เป็นไม้ลูกไม้ดอกชั้นเดียว โอ้ยโอ้ย แดดมันแรง นี่เออนี่นี่ต้นนี้ห้าสิบเจ็ดเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง อยู่หลังแดดหน่อย นี่สวย เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สอง ต้นใหญ่อันนี้ห้าสิบเจ็ดอันนั้นหกสิบสี่ นะครับนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองดอกกำลังมากิ่งก้านแน่นอนจริงนะครับตัดทดมีดนึง นี่ลูกไม้ดอกชั้นเดียวอันนี้หกสิบสามใช่ไหม อ่าต้นนี้ต้นที่หกสิบสามนี่สวยไหม ดอกสวยนี่ หกสิบสามดอกสวยนะ นี่นะครับดอกสวยมากนะครับนี่หกสิบสาม อันนี้ก็ต้นละเจ็ดร้อยเอ้ยต้นละแปดร้อยค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่ต้นที่หกสิบเอ็ด อันนี้มีสี่สีเห็นแล้วเนาะนี่ ดูบ้านนาต้นนี้ นี่ นะครับใครจะเอาก็เอาไปนะครับ นี่บ้านนาต้นนี้พอใช้ได้นะครับกิ่งก้านทรงใช้ได้นะครับนี่ ใครจะเอาก็เอาไป นะครับ จากสามพันอ่ะขอสองพันใครจะเอาก็เอา นะครับ อันนี้ก็จากสามพันขอสองพันนี่ใครจะเอาก็เอา นะครับราคานี้ไม่มีแล้วนี่ อันเนี้ยจากพันห้าขอพันเดียวใครจะเอาก็เอา นะครับต้นนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันจากพันห้าขอพันเดียวใครจะเอาก็เอา นะครับไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลง นะครับไม่ต้องมานั่งแท้หรือเปล่า เอ่อเคเอ่อเอ่อ อะไรอ่ะอันนั้นแหละแท้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามีข้อแม้ข้อครหาเยอะ ถ้ามันต้องขนาดนั้นก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่ามันรู้ๆเห็นเห็นกันอยู่บางโตไม่ชอบเล่าอะไรเก่าๆบ่อยๆนะครับเพราะบางโตค้าขายมา เจ็ดแปด ปีแล้วก็ขายบ้านนามา เจ็ดแปด ปีแล้ว นะครับก็ก็รู้กันอยู่นะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ บอกว่าก็ฉันเจ้าใหม่ เอ่อก็บางโตค้าขายมา เจ็ดแปด ปีแล้วก็ขายเพชรบ้านนาในออนไลน์มา เจ็ดแปด ปีแล้ว นะครับแท้ไม่แท้ก็มีต้นแม่แล้วกันนะครับอันนี้เราพูดกันตรงๆอ่ะ นะครับ แล้วก็ไม่เอาต้นลูกมาทำแม่เอาต้นแม่ทำต้นแม่ขอบางคนมาขายเพชรบ้านนาขายโอ้ยขายถูกๆต้นละสองร้อยเพชรบ้านนาต้นละสองร้อยต้นแม่มีไหมไม่มี ไปเอามาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาตั้งแล้วก็ บางคนเขาแหมไม่อยากจะเหลาเดี๋ยวมันจะแหลมพอละไม่พูดเรื่องเพชรบ้านนาดราม่าเยอะไม่ชอบ ต้นที่หกสิบแปดอันนี้มีสี่สีอันนี้เห็นแล้วนะนี่มีระฆังทองมีตัวนี้มีแดงมี มีมีอันนี้ นี่ดอกกำลังมา อันนี้มีสี่สี โอ้ยทุกต้นมันสมบูรณ์นี่รากสวยหน้าโหนกหกแปด อันนี้หกหกเก้านี่เป็นไฉไล อันนี้นี่เวอร์วังมากเนี่ย สวยมาก ห้าสิบเอ็ดลูกไม้ดอกชั้นเดียวนี้เห็นแล้วนะครับ ดาวสามหก เอ๊ะวันวันนั้นใครถามอะไรวะนี่นี่นี่ต้นต้นสามสองตกลงต้นสามสองนี่เชฟ เชฟลิงจะเอาไหมครับ ถ้าไม่เอาบางโตขายนะ นะครับนี่ ต้นสามสองนะครับ อ่า เดี๋ยวบางโตดูก่อนเชฟลิงทาบทามไว้นะครับ ก็ไม่ไม่ได้ตอบอะไรบางโตนะก็ไม่เป็นไรนะครับงั้นต้นสามสองยังอยู่นะครับต้นสามสองต้นละพันห้านะครับค่าส่งบางโตลดราคาให้แล้วนะต้นสามสองต้นละพันห้านะครับค่าส่งต้นละร้อยนะครับ แล้วก็สามสามนะครับต้นละพันห้าค่าส่งต้นละร้อยนะครับนี่ นะครับขายถูกๆลดไปแล้วห้าร้อยนี่ไม้เพาะเม็ดนะ ต้นสามสาม ต้นสามหก เป็นตัวดอกขาวนะครับต้นใหญ่เริ่มเลยอันนี้กระถางหกสิบเซนนะต้นละพันห้าค่าส่งต้นละร้อยนะครับ แล้วก็ต้นที่สามสิบเจ็ดอันนี้เป็นตอยักษ์เสียบเนี่ยลูกไม้อันเนี้ย นะครับมันไม่รู้ไม่มีใครตั้งชื่อบางโต๊ะก็ไม่ตั้งชื่อ พอตั้งแล้วมันเดี๋ยวมีคนพี่เลนไปเปลี่ยนชื่ออีกไปตั้งใหม่ไม่ต้องตั้งชื่อพอไม่ตั้งชื่อก็ไม่มีใครตั้งชื่อพอบางโตตั้งชื่อจะมีคนตั้งชื่อใหม่ละ นะครับก็ตามนั้นไม่ต้องตั้งชื่อแม่งอย่างลูกไม้ของบางโตเองอ่ะเออบางโตไม่ตั้งชื่อก็ไม่มีใครมาตั้งชื่อนะ เออแต่ลองบางโตตั้งชื่อไปเลยเดี๋ยวจะมีชื่ออื่นมาแล้ว ก็ก็ก็ดีก็ดีครับก็ดีบางโตก็เลยไม่ตั้งชื่อก็ไม่มีคนตั้งชื่อ อืมไปขึ้นมีคนก็เอาไปขึ้นขายที่ไหนเขาก็บอกลูกไม้ไม่มีชื่อเออก็ดี เออ นี่ต้นที่สามสิบเจ็ด เป็นตอยักษ์ นี่ สวยห้าเสาธรรมชาติ <coughs> ต้นละพันห้าค่าส่งต้นละร้อย ใครรับสี่ต้นนี้ ขอสี่พันค่าส่งขอสามร้อยนะครับต้นนี้ยังอยู่นะครับต้นที่สามสองนะครับยังอยู่ นะครับราคาบางโตลดให้แล้วเนาะบางโตลดให้แล้วจาก สองพัน เหลือ พันห้าร้อย แล้วเนาะ นะครับก็เห็นใจบางโตเถอะนะครับพี่ๆเพื่อนๆรวยจะตาย นะครับ ให้สตังค์บางโตสักนิดสักหน่อยมาทำร้านต่อมาเป็นค่าใช้จ่าย นะครับต่อหนักต่อเยอะต่อสนุกสนานต่อปากดีต่อ ต่อเอาแบบไม่ให้เกิดกันเลยต่อกดราคาต่อหักคอต่อแบบ ต่อเอามันไม่ต้องไม่ต้องซื้อขายกันนะครับ ไม่ต้องคุยนะครับ ก็หัวจิตหัวใจกันนะครับคนเลี้ยงต้นไม้เหมือนกันนะครับกว่าจะได้แต่ละต้นกว่าจะได้แต่ละดอกกว่าจะได้แต่ละอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ได้เสกมา จากพระอบแล้วเปิดมาได้เลยไม่ใช่นะครับต้องค่อยๆทำ นะครับนี่ใครจะเอาอ้าวไม้ไทยกระถางหกนิ้ว ห้าต้นนี้ขอสี่ร้อยนะครับส่งฟรีนี่ นี่ติดดอกแล้วสวย อันนี้ยังไม่ติดดอกขอหกต้นสี่ร้อยส่งฟรีมีอยู่สองชุด นะครับ เอ่อดอกมันยังไม่บานอ่ะยังไม่รู้ว่าไหนเป็นไหนแต่มันคะกันแน่นอนหกต้นขอสี่ร้อยส่งฟรีมีอยู่สองชุด นะครับนี่ หกต้นขอสี่ร้อยส่งฟรีมีอยู่สองชุดนะครับนี่ นะครับอันนี้ดอกบานแล้วห้าต้นขอสี่ร้อยส่งฟรีมีอยู่ชุดเดียวนะครับ ต้นใหญ่ขอหมื่นห้านะครับนี่สวยมาก นะครับขอหมื่นห้าจะเอาราคาพิเศษทักมา ต่างหากนะไม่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 ออกสื่อนะครับเพราะออกสื่อโดนโดนแล้ว <laughs> บางตัวโดนแบนเรียบร้อยนะครับไม่ออกสื่อนะครับนี่ ใครจะเอาทักมาขอหมื่นห้าค่าส่งห้าร้อยไม่รวมกระถางนะครับ นะครับถอนส่งนะครับนี่ขอหมื่นห้านะครับ ก็ใครจะเอาราคาพิเศษทักมาหลังไมค์นะครับไม่ไม่ไม่ออกสื่อแล้ว <laughs> ทีเดียวจอดเลย อ่า แล้วก็ต้นนี้ขอสองพันขอซับขอซับต้นนี้ขอสองพันค่าส่งก็ขอร้อยหนึ่งนะครับมีรอยนิดหน่อยจากสี่พันเหลือสองพันครับมีรอยนิดหนึ่ง นะครับนี่ แล้วก็ไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วต้นที่ห้าต้นที่สี่ต้นที่หกต้นที่เจ็ดนี่ นะครับมีม่วงสักดามีลูกไม้ดอกใหม่มีขาวดอกใหญ่มีตัวชมพูอะไรนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้อีกแล้วไอโฟนหรืออะไรเนี่ย นี่สี่ต้นนี้พันบาทค่าส่งก็หนึ่งร้อยต้นเดียวสามร้อยค่าส่งแปดสิบมีต้นที่หนึ่งยังอยู่ นี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นที่หนึ่งทรงสวยมากเลย นะครับเนี่ยขอสามร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับแล้วก็ไม้ดาว จากสี่พันอ่ะพวกนี้ต้นละสี่พันอันเนี้ย ไม้ดาวที่ห้าสิบสองขอพันห้าค่าส่งก็ ขอสองร้อยเอ้ยขอร้อยหนึ่งเออขอร้อยหนึ่งเนี่ยขายถูกๆกระถางสี่ปี๊บต้นใหญ่มากอันนี้ไม่ได้ยกเลยแม้แต่แอะเดียว นะครับกลัวดอกมันกำลังสวยนี่ ขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง ดาวสิบหกอันนี้ล่าล่ากว่าเพื่อน ดาวสิบหกขอพันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่ง ดาวหกสิบสี่ นะครับขอสองพันค่าส่งร้อยหนึ่งแดงอุดมทรัพย์นะตอยักษ์อันนี้ตอยักษ์ยังไม่ได้ตัดรากเลยนี่เพิ่งขึ้นเห็นไหม มึงโตบอกไม้มึงโตเพิ่งขึ้นจริงๆนะโว้ย มึงโตไม่ได้ไปเอาซื้อไม้ตามตลาดตามตลาดขายส่งมาขายนะโว้ยไม้มึงโตนี่ขุดมาเลยนะนี่ดูเห็นไหม นี่ดูดิ มัน มันยังมันยังไม่ได้แต่งอะไรเลยจริงๆมันต้องแต่ง คนที่เขาจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวจริงเขาจะต้องแต่งให้สวยก่อนแล้วขึ้นขายใช่ไหมมึงโตไม่ เห็นเลยว่าเห็นเห็นกันเนี่ยแหละว่าของมังโตนี่ไม่ไม่ไม่ได้ของที่แบบเซ็ตก่อนแล้วถึงจะขายมังโตไม่ได้เซ็ตยกขุดล้อมมาแล้วก็มายกมาตั้งแล้วก็พอกดิน ให้รู้เลยว่าของมันใหม่มันสดจริงๆนะครับนี่ต้นที่หกสิบสี่ตอยักษ์ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ขอจาก สี่พัน นะขอแค่ สองพัน ไซส์นี้มันต้องขาย สี่พัน สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับจาก สี่พัน ขอ สองพัน ต้นที่หกสิบสี่ค่าส่งร้อยหนึ่งนี่ต้นที่ห้าสิบสี่นี่ก็แดงอุดมทรัพย์อันนี้เป็นตอฮอลแลนด์เนี่ยดูดิ รากยังวิ่งกระจุยกระจายยังต้องตัด เดี๋ยวว่างๆก่อนนะครับแต่ไม่ถึงหรอกไม่ถึงว่างหรอกเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนเอาไปแล้วเนี่ยตัดนี่เอาไปขึ้นปลูกแล้วก็ตัดหน่อย สวยเลยขวดใหญ่มาก ขอ สองพัน ค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ต้นที่ห้าสิบ เอ้ยหกสิบห้าโอ้อันนี้สวยมาก อันนี้ดอกสวยเนอะอันนี้เห็นแล้วนะนี่ดอกสวยมาก นะครับนี่ อันนี้ขอ สองพัน ค่าส่งหนึ่งร้อย สามต้นเนี้ย สามต้นเนี้ยขอ สี่พัน เนี่ย สามต้นเนี้ยขอ สี่พัน เนี่ย สามต้นเนี้ยใครจะเอาขอ สี่พัน ค่าส่งก็ให้บางโตต้นละร้อยนะค่าส่งให้บางโตมาเลยเพราะต้นมันใหญ่ ค่าส่งขอต้นละร้อยนะครับเนี่ยสามต้นนี้นะ ขอ สี่พัน แล้วก็เนี่ยสามต้นเนี้ย เนี่ย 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 ขอสามพันห้า สามต้นเนี่ย ขอสามพันห้าเนี่ย เนี่ย นะครับ ต้นอะไรไม่มีเลขเนี่ย เป็นห่อซับต้นใหญ่เนี่ย แล้วก็ห้าสิบสอง แล้วก็ต้นดาวสิบหก สามต้นเนี่ยขอ ขอสามพันห้า ค่าส่งก็ให้มังโตต้นละร้อย นะครับ อันนี้หลงมา <coughs> นี่หลงมาเนี่ย ต้นใหญ่สวย ดอกกำลังมาสวย ดอกตัวนี้ นะ ก็เอาไว้แถมละกัน เอาไว้แถมนั่นน่ะ ใครสั่งไอ้ชุดละสี่พันกับชุดละสามพันห้านะนะ สองชุดนั่นน่ะ แถมต้นนี้ฟรีๆไปเลยต้นหนึ่ง ต้นนี้ ต้นนี้ก็ต้องขายอยู่ต้นละพันน่ะ แถมเลย แถมฟรีต้นหนึ่ง นี่ห้าเสาธรรมชาติเด้อ นะครับ ดอกสวยด้วย ค่าจะใครจะเอาต้นนี้ก็ขอ ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับ ต้นนี้อยู่ในกระถางมังกรทองนะ ต้นนี้ทรงมันสวย ห้าเสาแบบไม่ใช่ห้าเสาแบบตัดแต่งนะ ห้าเสาธรรมชาตินะครับนี่ นะครับนี่ ใครจะเอาต้นนี้ต้นเดียวก็ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่ง ถ้า ใครรับไอ้ชุดสี่พันกับชุดสามพันห้าสองชุดนะนะบางโตแถมต้นนี้ให้ต้นหนึ่ง ใครรับสองชุดนั้นนะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนระดับการมองเห็นเนาะอ้อไม้ปี๊บแม่ลืมอีกแล้วนี่ไม้ปี๊บแม่ต้อยเอาไปแล้ว นะครับ ไม้ปี๊บก็ยังมียังมีนี่ต้นนี้นี่ต้นละเจ็ดร้อยค่าส่งแปดสิบบาทนี่ ดอกสวยทรงสวยมากเลยเป็นตอลีลาเล่นล่าบางโตทำไว้นะครับนี่ ดอกสวยหุ่นสวยทรงดีนี่ตอลีลาเล่นล่าบางโตทำไว้เจ็ดร้อยค่าส่งแปดสิบบาท นี่สุดๆเลย นะครับ ไปคู่กับต้นนี้ใครจะเอาต้นนี้ด้วยห้าร้อยค่าส่งก็ขอแปดสิบบาทเหมือนกันใครรับคู่นี้ อันนี้รากหลังมันเป็นรอยมันเปียกเนาะบางโตไม่เดินเข้าไป รากหลังมันเป็นรอยหน่อยนึงนะครับรากหลังมันเป็นรอยหน่อยนึงบางตัวก็ขายห้าร้อยค่าส่งแปดสิบใครรับคู่นี้ขอพันบาทค่าส่งเอามาร้อยเดียว นะครับไม้ปี๊บต้นชุดที่หนึ่งนี่ห่อซับต้นนี้ยังอยู่ชุดที่หนึ่ง ห่อซับต้นนี้ยังอยู่นะครับดอกสวย แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ยังอยู่ชุดที่หนึ่งนะครับนี่แดงอุดมทรัพย์ ใครจะเอาลายต้นก็ขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับต้นไหนก็ได้เลือกมาเลยรวมกันสามต้นก็คิดลายต้นนะครับแต่ถ้าเอาเป็นชุดที่บางโตเซตไว้ก็ขอพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อย นะครับ นี่ชุดที่หนึ่ง แล้วก็นี่แดงลูกไม้ของบางโตเองนะครับนี่ ต้นใหญ่มากดูกระถางปี๊บเล็กไปเลยนะครับชุดที่หนึ่ง นะครับสามต้นอย่างเงี้ยพันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยลายต้นก็ต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับนี่ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองนี่เหลืองราชัน นี่ สวยไหม เออชุดที่สองต้นใหญ่ด้วยนี่ อันนี้ปลายไม้ตัดทดมีดเดียวนะพุ่มเยอะขนาดเหลืองราชันกิ่งมันวิ่งอยู่แล้วตัดทดอีกทีแน่นเลยสวยเลยใหญ่เลย นี่ชุดที่สอง <coughs> แดงลูกไม้ของบางโตเองต้นใหญ่มากเนี่ย แล้วอันเนี้ยที่บางโตบอกคล้ายๆคล้ายๆเนี่ยระฆังทองแต่ดอกมันใหญ่นี่ ชุดที่สอง นี่ นะครับนี่ สวย นะครับชุดที่สอง ชุดที่สามชุดที่สี่ ชุดที่ห้าแม่ต้อยรับแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ถอนให้ ชุดที่หกเลยนี่ ลูกไม้ตัวนี้ดอกสวยมากที่ตรงกลางเป็นแดง เอ้ยเออกลางกลีบดอกนี้เป็นแดงขอบขอบเป็นชมพูไส้กลางเป็นขาว ต้นที่หกทรงสวยมาก ต้นที่เออชุดที่หกอีกนี่ลูกไม้ดอกตัวนี้ บานเย็นเนี่ย แดงอมบานเย็นเนี่ยตัวนี้อันนี้ลูกไม้ใหม่ และอันนี้ก็เป็นตัวแดงกุหลาบ แดงกุหลาบปะวะ เออเนี่ยตัวแดงดอกใหญ่แดงกุหลาบดอกใหญ่หรือว่าไอ้อันนี้มันแดงอันนี้ไม่ใช่หรอนี่แดงสบายใจนี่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 แม่ต้อยเอาไปแล้วนี่แดงสบายใจเป็นแบบนี้ นี่นี่นี่แดงสบายใจแดงสบายใจเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันตรงบอกว่าเนี่ยมันเป็นแดง แต่มันไม่แชดมันเป็นแดงที่มันเหมือนเราเอาแป้งไปโรยหน่อยให้นอให้ซอฟอ่ะมันเป็นแดงที่มองแล้วสบายตาบางตัวเลยเรียกแดงสบายใจ ตั้งเองนะนี่นี่นี่ต้นที่ชุดที่หกเนี่ยแดงสบายใจเนี่ยนี่ ชุดที่เจ็ดอันนี้เป็นชมพูซับเจริญดอกเพิ่งจะเริ่มมาต้นใหญ่มากชุดที่เจ็ดนี่แดงสบายใจต้นหนึ่ง เนี่ยมีไม่กี่ต้นหรอกนะครับ <laughs> มันกิ่งมันมีน้อยทำน้อยนะครับเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะชอบกันไหมถ้าไม่ชอบถ้าชอบก็มีรอบสองถ้าไม่ชอบก็ไม่มีละมีรอบเดียว <laughs> นะครับแดงสบายใจ แล้วก็แดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ชุดที่เจ็ด ชุดที่แปดม่วงไต้หวัน นะครับระฆังทองแล้วก็แดงอุดมทรัพย์นี่ชุดที่แปด สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับต้นเดียวก็ ถ้าจะสั่งแบบต้นที่เจ็ดไอ้ชุดที่เจ็ดต้นแดงอุดมไอ้ต้นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ชุดที่แปดแดงอุดมทรัพย์หรือว่าชุดที่หกตัวแดงตัวสามสีอย่างเงี้ยบางโตก็จะคิดต้นเอ่อรายต้นนะต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบนะครับไม่ใช่แบบเอาสามต้นแล้วก็พันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆยกออกไปต้นหนึ่งเท่ากับว่าชุดเนี้ยบางโตขายไม่ได้แล้วนะครับเพราะนั้นบางโตต้องเซ็ตไม้ใหม่หรือว่าบางทีมันไม่มีไม้ที่ไซส์เท่ากันแล้วก็ไม่ได้นะครับถ้าถ้าเอารายต้นแบบนั้นเอ้ยถ้าเอาสามต้นแบบแบบ ต้นแบบ ชุดละต้นชุดละต้นชุดละต้นเนาะบางโตก็คิดรายต้นต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบถ้าจัดเซตอย่างนี้ก็พันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยอันนี้ต้องเข้าใจบางโตนะเพราะว่าของบางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางคนพอลูกค้าดึงไปต้นหนึ่งปุ๊บจะมีคนเอาชุดนี้ทั้งชุดเนี้ยบางโตขายไม่ได้แล้วเท่ากับว่าบางโตเสียรายได้ไปเลย อีกสองต้นได้แค่ต้นเดียวแทนที่บางโตจะได้พันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยบางโตได้แค่ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบแล้วบางโตต้องเซตไม้ใหม่มันก็ไม่ได้แล้วมันต้องมานั่งเจรจากันใหม่อีกเพราะนั้นใครจะซื้อของถูก ราคาดีต้นใหญ่ก็ซื้อเป็นเซตที่บังโตจัดให้ไม่ขี้เหร่นะครับสวยมาก สวยมากด้วย นะครับมั่นใจชวนชมบังโตเหอะเลี้ยงง่ายตายยากโตไวใหญ่เร็วสวยจริงสวยทนสวยนาน นะครับอ่ะมาชุดที่ห้าสิบห้า นี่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 ม่วงตัวนี้ เนี่ย ม่วงตัวนี้ม่วงม่วงไม่ไม่ไม่ใช่ม่วงมงคลหรือม่วงมหามงคลนะนี่มันมีสองชั้นเห็นไหม นี่ม่วงตัวนี้ นี่ชุดที่ห้าสิบห้านี่ลูกไม้ตัวนี้ชุดที่ห้าสิบห้า นี่แดงลูกไม้นะครับนี่ดอกไม้อย่างนี้ไอแดงลูกไม้ตัวนี้พอ พอมันจะออกดอกมันจะทิ้งใบนะอันนี้เป็นนิสัยของเขานะแต่ละต้นมันมีนิสัยไม่เหมือนกัน ชุดที่ห้าสิบห้า พันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยดูดูกระถางปี๊บดิ เล็กไปเลยนะครับชุดที่ห้าสิบห้า แล้วก็ชุดที่ห้าสิบหกมีขาวดอกใหญ่ ลูกไม้ดอกใหญ่แดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับชุดที่ห้าสิบหกนะครับนี่สามต้นพัน ค่าส่งหนึ่งร้อยต้นเดียวห้าร้อยค่าส่งแปดสิบโอ้อันนี้มันเปียก แล้วก็ชุดที่ห้าสิบเจ็ดซุปเปอร์แดง อันนี้เป็นแดงอย่างเดียวมีขาวดอกใหญ่อยู่ข้างหนึ่งแล้วก็อันนี้หน่อยมีซุปเปอร์แดง ชุดที่ห้าสิบเจ็ดสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อย นะครับ ชอบอะไรแบบไหนก็ทักมาเอาเอาเท่านี้แหละเอาเท่านี้แหละนี่ก็เยอะแยะแล้วนะครับนี่สวยมากนี่ อ่ะตกกระถางต้นหนึ่งทรงม้าต้นหนึ่งทรงนอนต้นหนึ่งสามต้นนี้ห้าร้อยค่าส่งแปดสิบใครจะเอาทักมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบากนะครับผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับสำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ